โปรดกดไลค์เพื่อให้กำลังใจ กด Subscribe เพื่อติดตาม กดรูประฆังเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ
สวัสดีค่ะ
นี่ค่ะ
ท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่รักทุกคนแม่เต้สวัสดีจ้ะแม่เต้จ้ะ
สวัสดีค่ะแม่ตุ๊ก
วันนี้เป็นวันที่ห้าแล้วที่เราได้เจอกับเด็กๆใช่ไหมคะ วันแรกเลยวันที่หนึ่งอ่ะเราพูดถึงเรื่องอะไรคะ
ผลไม้ไทยค่ะ
วันที่สองนะคะ
วันที่สองยิ้มค่ะ
วันที่สาม
ประเพณีไทยค่ะ
วันที่สี่นะคะ
วันที่สี่
แล้ววันที่ห้าวันเนี้ย
วันนี้ก็คือ
เราจะให้
การละเล่นไทย
รู้เรื่องถึงการละเล่นไทยหนึ่งอย่างนี่แม่เต้จ๋าการละเล่นไทยเอาอะไรดีนะวันนี้มอนซ่อนผ้าดีไหมแม่เต้ดีไหมดีไหมอ้าวเด็กๆร้องเพลงมอนซ่อนผ้าได้ไหมได้ไหมนะ
ได้ไหมนะ
โอ้ไม่ยาก
ยังไม่ได้เลย
นะคะ พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้ว
แม่เต้พร้อมไหม
พร้อมค่ะ
พร้อมไหมพร้อมไหมอ่ะมอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลังอ้าวไว้นู่นไว้นี่ฉันจะตีก้นเธอ ว้าวเด็กๆร้องได้ไหมเต้อุปกรณ์การเล่นทำยังไงคะมีอะไรบ้างแม่เต้
อุปกรณ์การเล่น
มีผ้า
มีผ้าค่ะ
มีผ้า และอะไรอีกอ่ะ
เอเล่นยังไงดีคะ
อันนี้แน่เรามีรูปให้เด็กๆได้ดูกันนั่งเป็นวง
นั่งเป็นวงกลมค่ะ
อืมนั่งเป็นวงกลมใช่ไหมคะแล้วมีคนนึงทำไมคะแม่เต้ถือผ้ามาเห็นไหมเนี่ยถือผ้ามาแล้วก็ทำไมคะเดินรอบๆนะคะเดินรอบๆแล้วก็
เอาผ้าไว้ข้างหลังเพื่อนค่ะ
ถ้าเพื่อนเห็นมาก็ต้องทำไมคะ
วิ่ง
รีบวิ่งให้ทันและเพื่อนๆที่อยู่ในวงก็ต้องร้องว่ามอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลังอ้าวไว้นู่นไว้นี่ฉันจะตีก้น
เธอ
เด็กๆเล่นได้นะคะเล่นเป็นไหมโอ้ถ้าเป็นเยี่ยมเลยค่ะแม่เต้จ๋า
และวันนี้
แม่
เต้ก็จะมีใบงานให้นะคะใบงานหน่วยหนูเป็นเด็กไทย
เป็นเด็กไทย
อันนี้คือเขากำลังรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ค่ะ
ให้ทำอะไรคะให้ทำอะไร
ให้เด็กๆระบายสี
ค่ะว้าวระบายสีนะคะนี่การบ้านของแม่เต้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไป teacher มีการบ้านให้เด็กๆด้วยอาจารย์ teacher เลยค่ะ
Homework time, activities for today. We will going to work on page eight and nine. Page eight, we will going to color the rainbow, same as instructed. Red, orange, yellow, green, blue, indigo, and purple. Write your name and K one for the class.
The other side, color all the pictures beautifully. Write the name and the class.
อืม teacher บอกว่าให้เด็กๆระบายสีรุ้งกินน้ำรุ้งกินน้ำทั้งหมดมีทั้งหมดเจ็ดสีนักเรียนระบายมาเลยค่ะแต่ละสีนะคะ แล้วก็อย่าลืมเขียนชื่อด้วยนะคะ ส่วนหน้านี้ระบายสีหมดทุกรูปเลย แล้วก็อย่าลืมเขียนชื่อมาด้วยใช่ไหมคะ teacher
Yes.
โอเคค่ะ
Do not forget to like and subscribe. Time to say goodbye today.
บ๊ายบายสวัสดีจ้า
Bye-bye.